สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยกับช่องพ่อใหญ่กานต์นะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มีข่าวคราวในการแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตให้กับประชาชน นายกเศรษฐาได้ออกมาแจ้งแล้วพี่น้อง ตอนนี้นายกย้ำเดินหน้าดิจิตอลวอลเล็ต หลังคุยจุลพันธ์ ระบุถึงวันเวลาที่เหมาะสมจะบอก ขอทำงานคู่ขนานระหว่างรอความเห็น ที่นี่ก็มีข่าวคราวแจ้งเข้ามาล่าสุดก็คือ พ.ร.ก. กู้เงิน 5-6 แสนล้านนั่นแหละ 5-6 แสนกว่าพันล้านนะพี่น้อง อนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ อนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้ว นายกก็ทำการประชุมในส่วนของเรื่องเงิน พ.ร.บ. การแจกเงิน ที่นี่ว่าจะประชุมเร็วๆ นี้ ปรากฏว่ายังประชุมบ่ได้ เพราะว่าน่าจะมีติดปัญหานู่นนี่นั่นอยู่ แต่ว่าย้ำว่าจะแจกเงินแน่นอนแล้วล่ะนะครับนะ ได้แน่นอนแล้วก็ตามที่แจ้งเข้ามา ตามที่แจ้งเข้ามา การแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต พฤษภา เพิ่นว่าเดือนพฤษภา จะทันบ่ทันบ่ฮู้ เงินดิจิตอลวอลเล็ตคนละ 10,000 บาทเนี่ย เดือนพฤษภานี่จะแจกทันบ่ทันบ่ฮู้ ก็เพราะว่ามันติดปัญหาอีกหลายเรื่องหลายอย่างอยู่ พ่อใหญ่กานต์ก็พยายามติดตามมาให้เนาะครับเนาะ ที่จริงมาว่าจะลงพุ้นละ จะแจกมื้อใดด้วยซ้ำไป แต่ว่ามัน โอ้ เลื่อนไปเลื่อนมาพี่นี่ ไปใส่เลื่อนกัน เพราะว่ามันติด พ.ร.ก. มันติดหั่นติดนี่ แบงก์ชาติก็บ่ยอมกู้ เอ้ย ติดอันนั้นติดอันนี้เนาะครับเนาะ จักสิว่าจั่งใดแหละ แต่ว่าอย่างเฮานี่ อย่างไทบ้านเฮา อย่างเกษตรกรชาวนาไทเฮานี่ ถ้าเพิ่นแจกเงินมันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีหั่นล่ะพี่น้องเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นโอกาส ก็ยังรอคอยกันอยู่ ก็ยังรอคอยกันอยู่ ได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทก็ยังดีพี่น้อง เพราะว่าอย่างน้อยก็เอาไปใช้ในส่วนของการซื้ออาหารการกินของสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะ มันก็ยังดี มันก็พอคอยซอยหนุนซอยเติมไปหั่นแหละ ความหมายของเพิ่นก็คือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ วัตถุประสงค์ของเพิ่น แต่ว่าที่จริงมามันได้เงินมา มันก็ต้องซื้ออยู่ดีหั่นละ บ่ว่าเงินสดหรือเงินหยัง เกษตรกรชาวนาไทเฮานี่บ่ได้เก็บเงินเป็นแหลบเป็นแหลบใส่ในตู้เซฟแบบคนรวยดอก ได้เงินอีหยังมาก็ใช้จ่ายเบิด ขนาดขายข้าวมาเมื่อวานเขาไปขายกันมื้อนี้ ไปขายข้าวมาเมื่อวานก็ยังไปใช้หนี้ใช้สินให้รถเกี่ยวแน่ ให้หนี้แน่ รถเกี่ยวก็ต้องไปซื้อข้าวซื้อของอยู่ดีหั่นละนะครับเนาะ บ่ได้มีโอกาสได้เก็บเงินแบบเขาดอก อ่ะ ไปเบิ่งคุณ โยธนากรพี่น้อง เพิ่นเป็นนักข่าวอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นนักข่าวอยู่แล้ว เพิ่นเอาข้อมูลมาแจ้งให้กับเกษตรกรชาวนาไทเฮา หรือว่าไทบ้าน หรือประชาชนทั่วไปว่า สรุปการแจกเงินดิจิทัลมันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวซะก่อน ก็ขอบคุณคุณโยธนากรนำครับเนาะ ที่นำสาระดีๆ นำข้อมูลดีๆ มาเผยแผ่กับประชาชนทั่วไปได้รับรู้รับทราบเนาะครับเนาะ
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากร คงประทีป วันนี้ 10 พฤศจิกายนนะครับ ผมมาสรุปให้สำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่ท่านนายกได้มีการแถลงวันนี้นะครับ คาดว่าจะใช้งานได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนปี 2567 ครับ การใช้งานจะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครับ มาดูเงื่อนไขกันนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ มีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน 70,000 บาทนะครับ แล้วก็มีเงินฝากในทุกบัญชีรวมกันต้องไม่เกิน 500,000 นะครับ ทีนี้ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้รับเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีรายได้ต่อเดือนเกิน 70,000 แต่เงินในบัญชีเราไม่ถึง 500,000 อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเรามีรายได้ต่อเดือนไม่ถึง 70,000 แต่เงินในบัญชีเราเกิน 500,000 อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตรวจสอบดูนะครับว่ารายได้ต่อเดือนเกิน 70,000 ไหม มีเงินในบัญชีเงินฝากเกิน 500,000 หรือเปล่านะครับ สำหรับระยะเวลาในการใช้งานนะครับ ก็คือระยะเวลา 6 เดือน ก็เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนปีหน้านะครับ แล้วก็รัศมีในการใช้จ่ายนะครับ อยู่ในพื้นที่เขตอำเภอ ตามบัตรประจำตัวประชาชน ไม่สามารถที่จะใช้งานที่ไหนก็ได้นะครับ ให้นำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น สินค้าที่ซื้อไม่ได้ก็พวกเหล้าบุหรี่ สินค้าออนไลน์ ซื้อทอง เติมน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเทอม และก็แลกเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ ยังไงนะครับ ก็ฝากทุกคนแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอื่นๆ ในเรื่องของการยืนยันตัวตน จะเริ่มให้ยืนยันตัวตนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับ
ที่ได้รับฟังเป็นแฟ้มภาพแฟ้มข่าวจากคุณโยธนากรเนาะ เพิ่นออกมาเว้าก่อน บัดนี้เพิ่นออกมาเว้าก่อนหน้านี้นะ ว่าจะแจกในช่วงเดือนพฤษภา แต่ว่าหลังล่าสุดเพิ่นออกมาแจ้งให้กับประชาชนทั่วไปรับทราบอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาหั่นละ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา เมื่อสองมื้อที่ผ่านมา ว่าแจกบ่ทันเนาะครับเนาะ เดือนพฤษภา เอาไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งต่อเด้อ
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากร คงประทีป วันนี้วันพุธที่ 17 มกราคมนะครับ เงินดิจิทัล 10,000 บาท คาดว่าน่าจะแจกให้ไม่ทันในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ล่าสุดคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้นะครับ เนื่องจากว่าต้องรอความคิดเห็นจาก ปปช. ก่อนนะครับ ทำให้เมื่อวานนี้ที่จะมีการประชุมกันก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะฮะ จากปัญหาและความเห็นที่เกิดขึ้นต่อนโยบายนะครับ เมื่อมีการพิจารณาจากกรอบเวลาแล้ว ก็ไม่น่าทันในเดือนพฤษภาคมนะครับ แต่ทางรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อ แต่จะต้องรอเอกสารจาก ปปช. แล้วค่อยเดินหน้าต่อนะครับ ขั้นตอนต่อจากนี้นะฮะ หนึ่งเนี่ย รัฐบาลจะต้องรอความคิดเห็นจาก ปปช. อย่างเป็นทางการก่อนนะครับ แล้วในช่วงสัปดาห์หน้าคาดว่าน่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบาย เพื่อพิจารณาความเห็นจากทั้ง ปปช. แล้วก็กฤษฎีกานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเริ่มกระบวนการรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติม และก็การทำความเข้าใจ ชี้แจงข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน สถานการณ์เศรษฐกิจจริง ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกับหน่วยงานที่ยังไม่เห็นเจตนาดีของรัฐบาลนะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาเพื่อให้สามารถดำเนินนโยบายนี้ได้นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่ามีโอกาสที่รัฐบาลจะล้มเลิกโครงการนี้หรือไม่ คุณจุลพันธ์ก็บอกว่ายังไม่เห็นจุดนั้น พร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลไม่ได้ดันทุรัง แต่ตั้งใจทำเพื่อประชาชนนะครับ แล้วก็ประชาชนนั้นเห็นชอบผ่านการเลือกตั้งแล้ว จึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อนะครับว่าเงินดิจิทัลจะได้เมื่อไหร่นะครับ คาดว่าในช่วงสัปดาห์หน้าหลังจากวันที่ 23 มกราคม น่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายนะครับ หากมีความคืบหน้าอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ขอขอบคุณข้อมูลในส่วนของคุณโยธนากรนะครับเนาะ นักข่าวมีชื่อเสียงชื่อดังอยู่แล้ว ก็น่าจะโอเค รับทราบรายละเอียดกันแล้วเนาะครับเนาะ ว่าทางนี้ตอนนี้เงินดิจิตอลวอลเล็ตติดอีหยังเนาะครับเนาะ แต่ก็รอไปหั่นละพี่น้อง เพราะว่าเพื่อมันได้มานะครับเนาะ ก็ได้ซอยค้ำจุนเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปได้หลายเติบอยู่เด้ ระดับรากหญ้าเฮา เพื่อเอามาใช้จ่าย ก็รอกันคือเก่าหั่นละ เพราะว่าอยากให้มันได้เร็วๆแน่เนาะครับเนาะ ตอนแรกว่าเมษา ว่าจะแจกเมษา ลูกหลานก็จะได้กลับมาบ้านเต็มหนึ่งแล้วบัดนี้ ไปๆมาบ่ได้ เอา ก็รอกันต่อไป พฤษภาบ่ทัน พฤษภาจะแจกช่วงไหนบ่ฮู้ล่ะ พ่อใหญ่กานต์ว่าย้านเป็นพุ้นน่ะ เข้าพรรษาเพิ่นฮื้อ <laughs> เอา ถ้าใดก็รอหั่นล่ะเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้มาใช้จ่ายในส่วนของวัตถุประสงค์ในการอีหยังอะ กระตุ้นเศรษฐกิจ เฮาก็มาซื้อข้าวซื้อของบ้านเฮานี่ล่ะ กฎข้อห้ามมันก็มีอยู่ ก็เบิ่งเอาเด้อว่าซื้ออีหยังบ่ได้เนาะครับเนาะ ถ้ามันได้มา เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ